สบายดี
สบายด
สี วัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับเฮาสองคนคือเก่าเนาะพี่น้อง
<laughs> อันนั้นเอาขึ้นนะ สายกิน
<laughs> มาพ่อกับทรายกินคือเก่าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมากินกระโตกเนาะเอ้ยบ่แม่นพี่น้อง
เออ กินตัวเดียวเด้อ
<laughs> มื้อนี้เฮาสองคนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวจี่ปาเต้เนาะพี่น้องนี้แท้ๆพาเจ้าเข่งไปซื้อค่าตั้งกล้องเนาะพี่น้องเฮาก็มาพี่น้อง
จิปเตเซโนเนาะ
อู้พี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
คือ
นี่เนาะก้อนบาทใหญ่ๆพี่น้องก้อนละสิบพันกีบนะ
อืมค่ะ
หาเลยเนาะ
ยี่สิบบาทพี่น้อง
สองก้อนสิบพัน ลืมไปมันมีมันมีก้อนละสิบพันพร้อมเนาะอันนี้ก้อนละห้าลืมลืม
อืมค่ะ ก้อนสิบก้อนเจ็ดจ้าว่าพี่น้องห้าพันก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ
ก้อนละห้าอู้พี่น้อง
ใส่นี่มีหมูยอหมูยองหมูหยังกับบุหูกันเนาะพี่น้องมีผัก
หมูยอหมูยอ
มีน้ำจิ้มก็ราดไปเลยเนาะพี่น้อง
มีซอสพริกอีกพี่น้อง มีเบิด
<laughs> ยันเนาะ
ลงมือเลยพี่น้องกินแข่งกันนะจ๊ะ
ลงมือเลยนะพี่น้องขออนุญาตเห็ดคำใหญ่ๆเนาะ
ขออนุญาตนะพี่น้อง
ข้าวจี่กรอบผักเนาะ ยังไม่ได้กินยัง <laughs> ยังบ่ฮอด
แซ่บเนาะ
แต่คำใหญ่ร้ายจิแค่นนะ
แซ่บมาก รสชาติแบบ ใช่เลยพี่น้อง
คือชอบเพลงมักแห้งพี่น้องแซ่บของโปรดเลยนี่นะ
ตอนนั้นชื่อเขาบริถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าคนหลายหลายพี่น้องเพราะว่าห้างมันแซ่บแหละเขาจึงพากันเข้าไปซื้อ
ไปเชโน่หรือบ่เคยขาดพี่น้องฮานนี้ <laughs> อยากแคบแล้ว นี่พี่น้อง ใหญ่แห้ง ขอทำเนื้อหน่องๆนะ มันลืมใส่ปะวะ
ราดซอสอัน เผ็ดๆนะพี่น้อง ถ้าใครมาเมืองลาวเด้อพี่น้องอย่าพลาดเด้อข้าวจี่ปาเต้พี่น้องแบบ ของกินหลักเลยเนาะ อยู่สวรรณเขตก็มี มันก็จะเป็นหมูยองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยังวะ เป็นยังก็
หมูยอ
เออหมูยอ แซ่บเนาะ รสชาติแบบ อย่างที่เลยนะคุ้มพี่น้องหาพันค่ะ
เครื่องเน้นๆ
แน่นเครื่องเลยพี่น้อง คนละก้อนแล้วเขาเที่ยงมาเนี่ย ชาวเข่งสิเบิดอะไรพี่น้อง เออปรุงยังไง
ไปแพ้กินมักนาวเด้อ บ่มีกันฮึ กินมักนาวหนึ่งลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องลงโทษเนาะ
อืม
มือแห้งสองหน่วย <laughs> ให้ฮือสองหน่วย
จนไว้ จนไว้ป่ะคะ พี่น้อง โอ้ อืม
หอม หอมมันเผ็ดอ่ะ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
ลืมเอ้ยแล้วพี่น้อง
แล้วกุ้งสิกินมักนาวพี่น้องไหม
อืมกิน
บ่กินกระบังร้อง
ให้ไปกันกินมาผิด อืม
ไปจะได้กินมักนาวพี่น้องเสียเสีย
อืม
อืมต้องกิน
กินหมดน้ำกับตายไปแล้ว อืม
อืมสิบัด ไปเรียนมาได้เด้อ
อืม
ข่อยต้องมุน
เรื่องเขาบอกว่าหมดน้ำค่ะ
ชื่อว่านนี่เด้อ เพชรอลีบอนนี่อืม ยำมังคุงพี่น้อง ก็มาใส่เรื่องมักม่วง
มะม่วงกับมะม่วงคือกันเนาะ
จะกินพี่น้องกัน เพชรอะไรพี่น้อง
เอ้ย อันนี้เอ้ยน้ำมะม่วงพี่น้อง
ที่เบิดก่อนแล้ว อืมที่เบิดแล้วดอกอันมาปากเอง หนักอะไร ทำไงบ้าง พี่น้อง คำเดียวพี่น้อง น้องเอียง ยังยังเอง ก็ ลอกไปแล้ว
อืม
บ่ติดจานติดอันเดียวเนาะ อ่ะกินซะ ขอเบิดก่อน
ไม่อุ่นกัน
เผ็ดอืมแผลเบิด
แค้น
นี่พี่น้อง ใกล้แล้วมัน
แค้น น้ำกินก็บ่มี
มันตีนนะ อืมเกือบตายพี่น้องเออ ก่อนเดียวก็ถือว่าอิ่มพี่น้องเพราะว่ายังสำแข็งนี่แหละ สำแขนนี่แหละแขนยังน้อยแทกแค่แข็ง
เพราะอนุญาตหยกแล้วเนาะพี่น้อง เสียเสีย
ยกเด้อพี่น้องรุ่นนี้
แข่งข้าวจี่เออข้าวจี่ลงทางพี่น้อง
ยันแต่บสนะ ข่อยก็ต้องพยายามอย่าง
ข้าวจี่ก้อนบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเบิดเลย
กินหมดสิบนาทีจะบอก พี่ลึกว่ากินเนาะ
กินหมดสิบนาที แซ่บพี่น้อง ถ้าไผมาเนาะพี่น้องจะกุ้งแนะนำให้ ลองซิมเบิ่งเนาะว่าแซ่บหลายพี่น้องข้าวจี่ปาเต้เนาะ ว่าน้ำเปียกเสือเสือเปียกน้ำ <laughs> ก็ถือ เมื่อเช้านี้พากันไปเซโนเนาะพี่น้องหนาวหนาวลมกาแห้งแห้งเนาะเฮาไปเนาะแบบเช้าเก่งขับรถแบบบุกล้าขับไวเลยพี่น้องจนเที่ยงจนเฮาจึงได้มาเนาะพาเพิ่นไปซื้อขาตั้งกล้องหั่นแหละพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องเป็นพยานให้แน่ว่าผู้ใดเบิดก่อนกันเนาะว่าซานคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ไปเบิดวะ
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องไผเบิดก่อนกัน เมื่อนี้เฮากับบ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็มาแต่ซิโนแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิพากันไปหาหากินหาเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะพี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ เฮาสองคนก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง